สวัสดีครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องเอ่อย้อมสีกระจูดนะครับ เพื่อร่นระยะเวลา และก็ลดปริมาณการใช้เชื้อเพลิงครับ สำหรับคุณสมบัติของเครื่องย้อมกระจูดนะครับตัวนี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของระยะเวลาการย้อมนะครับ เนื่องจากว่าของเดิมนะครับใช้หนึ่งมัดใช้เวลาเก้านาทีฮะ ถ้าเป็นเครื่องของเราเนี่ยหนึ่งมัดก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครับ ข้อสองก็เรื่องของการประหยัดพลังงานนะครับ เนื่องจากว่าของเก่าเนี่ยไม่มีการควบคุมโซนนะครับโซนในการให้เชื้อเพลิงนะครับ แต่เครื่องตัวนี้ก็จะมีการโซนควบคุมการให้เชื้อเพลิงทำให้การใช้เชื้อเพลิงเนี่ยประหยัดมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามนะครับลดการสูญเสียนะครับของลำต้นของกระจูดสำหรับในการจุ่มสีนะครับ เนื่องจากว่าของเดิมเนี่ยจะใช้เป็นกระทะนะครับ ง่ายๆว่าจะทำให้ต้นกระจูดเนี่ยหกตัวนะไม่สามารถที่จะยืดเป็นแนวยาวได้นะครับทำให้ต้นกระจูดตัวนี้หักนะครับทำให้สูญเสียปริมาณนี้ไปนะครับ ตัวที่สี่คือเรื่องของความเสมอของสีนะครับ เครื่องย้อมกระจูดตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการย้อมเป็นแนวเส้นตรงยาวๆนะครับทำให้สีที่เข้าไปซึมได้ดีนะครับ มากกว่าของที่ต้มด้วยย้อมสีด้วยกระทะนะครับผม โดยจะมีการควบคุมโดยใช้ตู้ controller โดยใช้อินเวอร์เตอร์แล้วก็มอเตอร์ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนกลไกทั้งหมดข้างในนะครับ โดยจะเริ่มการต้มสีกระจูดนะครับ โดยมีการนะครับใส่น้ำนะครับ บรรจุน้ำเข้าไปข้างในนะครับนะซึ่งสามารถบรรจุได้สองข้างนะครับ พูดง่ายๆว่าย้อมสีได้สองข้างนะครับ จากนั้นก็ทำการนะครับใส่สีลงไปแล้วก็ติดไฟข้างล่างนี้นะครับนะครับ พอจากนั้นนะครับเราก็ปิดนะครับ ปิด ปิดแล้วก็จะใช้นะครับโทรศัพท์ตัวนี้ในการ เช็คอุณหภูมิโดยผ่านแอปนะครับ เมื่อเราได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ นำกระจุที่เราต้องการเนี่ยนะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ในถังจุ่มนะฮะจุ่มสีตัวนี้ครับ พอใส่ไปปุ๊บนะครับ ก็ปิดปิดฝาเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็จับเวลานะครับ อยู่ที่ประมาณถ้าเป็นสีอ่อนอยู่ที่ประมาณ ห้านาทีนะครับ ถ้าเป็นสีเข้มนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบนาทีนะครับครับหลังจากนั้นก็ พอถึงเวลาที่เราต้องการปุ๊บนะครับเราก็เปิดฝาทีครับ เพื่อนำกระจุที่เราย้อมเนี่ยครับ ไปล้าง เมื่อเรานำกระจุที่เราย้อมสีเสร็จนะครับ แล้วก็เข้าไปถังล้างล้างนะครับ น้ำน้ำเปล่าปกติน้ำสะอาดนะครับ เพื่อให้ สีไม่ติดมือแล้วก็เราไปทำการ ตากแห้งโดยใช้แสงแดดธรรมชาติครับ นะครับ เป็นอันว่าสิ้นสุดกระบวนการ การย้อมสีกระจูดครับ